รถคันนี้ให้ฟรีพร้อมสินสอด 100,000
ปัดโถ
เอาปะ
เอาแล้วเนาะ
<laughs> เอาชม REVO 2.8 ปี21 เพลาลอย ให้ฟรีไปเลย พร้อมกับสินสอด 100,000 บาท
100,000
ไม่ใช่ทองหรือไม่ใช่แหวน ไม่ใช่อะไรนะ
อ้าว
<laughs>
แล้วอะไรพี่
แม็กยางเพลาลอย
โอ้
สินสอดของแต่ง
โอ้ ของแต่งอ๋อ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 
โอ้ของแต่งของแต่งเอาดู
ของแต่ง
สวยงาม REVO 2.8 เพลาลอยนะ6เกียร์นะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย
อืม อืม
นะโอ้โหโคตรสุดครับ นะพี่น้องบ้องปลายสู้ผู้ทุกคนเอาไปทำมาหากินได้เลย
ครับ
นะเพลาไหมแม็กไหมยางไหมโช้คไหมนะคอกเบิกไหมเบิกโช้คดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
งามบ่
โอ้งานมียังไง
พร้อมสินสอดของแต่ง 100,000 บาทเอาไป นะให้ฟรีดาวไปเลย ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนปี21ไม่หลักหมื่นแม็กไม่ยางไม่เพลาลอยไม่คอกเบิกไม่แม็ก18อีกของไม่
ปาดโท
ปฏิโทปฏิถังกระหังคุแตกนะโพดโพบักโมบักแตงจัดไปฟรีดาวทุกอาชีพเอาวัยรุ่นไปทำกิน
โอ้เจ้านี่ใจดีแห้งไอ้ ก่อยมักเจ้ามังพี่ได้
ใจดีก็เอาไปผ่อนได้เด้อสูเด้อปล่อยยึดไหลเด้อ กูเห็นในร้านมีแต่รถกูเท่านั้นเลยในร้านประมูลนั่นแหละ
เออ กูก็จะไปประมูลไม่อีก
ไอ้เสมก็ออกง่ายออกคล่อง ล่าสุดยึดอีก500,000 คัน
อ่า
รถไอ้เสมปาไปแล้ว 450,000
ปาดโถ โอ้เจ้าขายดีคักได้เนาะ
ขายดีขายดี
โอ้
นี่ขึ้นกับพวกกูนี่แหละ
เออ
เฮ็ดให้นะ
พี่น้องคนไทย
เฮ็ดให้พี่น้องคนไทยลำบาก นะ เอาพี่น้องเพราะฉะนั้นต้องสู้ต้องออกไปต้องทำมาหากินนะผู้ใด ไปบ่รอดมันก็จะเป็นสั้นล่ะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเขาต้องสู้สู้ให้เต็มที่
อืม
นะอย่าอยู่ซื่อๆเพราะว่าเขามีหนี้มีสินเด้อพี่น้องเด้อนะขอให้อวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกผู้ทุกคนให้ไปตลอดรอดฟัง1 ใน 100นะที่ไอเสียมจะอวยพรรอด
หนึ่งในร้อย
ก็คือ 99คันนั้นยึดอีกหนึ่
ยึดหมดเลย
<laughs> งคันนี่รอดนะโอ้เป็นตาไปซื้อรถน้ำเจ้าได้
โอ้ย มันเป็นตลอดแต่ว่ากู
<laughs> หยอกโอ้ยเกินไป เอานะฟรีดาวฟรีสินสอดทองมั่น 100,000เอาไปผ่อนเริ่มต้น 6,000 แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อม เอาไปแลนงานครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว